สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
ถังเทืองที
ทำเสียงด้วยเสียงเด็ก
ทาทูทูไถ
ฮะ
ทาทูทูไถ
ช้างกูอยู่ไหน
ตอบดิ
ก็ช้างกูอยู่ไหน
ผมตอบต้มยำกุ้งครับผิด สวัสดีครับ อยู่กับพวกผมสี่แยกซอยเจ็ดอีกแล้วนะฮะ
ตะโกนทำไมเนี่ย
ไม่เพื่อแบบเพิ่ม energy ในการถ่ายคลิปไง
เสียงออกมานี่หูแตกอะ
สำหรับวันนี้นะฮะเราก็มีเกมมาเล่นกันอีกแล้วนะครับ ชื่อเกมเกมนี้ชื่อว่าใบ
ใบแดง
ไปแต่โอ้โหพี่ไม่เป็นอ่ะว่าเราหาพิธีกรคนอื่นบ้างดีกว่า
เออว่ะพี่พูดตะขัดตะขัดใช่ปะ
อะไรคืออะไร
อ่ะถ้าพี่พูดติดขัดอย่างนี้ก็เดี๋ยวเปิดตัวพิธีกรใหม่ไปเลยดีกว่าเขาคนนั้นคือแน่ๆยัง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  อ่ะเขาคนนั้นคือ รอบเดียว
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ
เอ้ยบังครับบัง นี่ครับพิธีกรใหม่ของเรานะครับชื่อน้องต้องนะครับเออ สี่แยกซอยเจ็ด
สำหรับรายการเกมในวันนี้นะครับก็ให้ผู้เล่นทุกคนนะครับใบ้หนังด้วยทอทหารนะครับ ถ้าตอบผิดเจอดี ส่วนกติกาเป็นไง ไปรับชมกันครับ
ใบ้หนังด้วยทอทหารกติกาคือผู้เล่นจะต้องทายให้ถูกว่าฝ่ายคนใบ้กำลังพูดถึงหนังเรื่องอะไร ถ้าผู้เล่นคนไหนทายถูกจะได้รับคะแนนไป แต่ถ้าไม่มีผู้เล่นคนไหนตอบได้ คนใบ้จะต้องโดนทำโทษ โดยจะสลับกันตามลำดับ ส่วนเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันได้เลยครับ
เกมแรกนะครับ ก็จะหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นคนใบ้แล้วเก็บคนเล่นไว้ วันนี้เนี่ยผมจะบอกทุกคนเลยนะว่าผมมาเนี่ยในฐานะเป็นผบทบของคุณนะ
ย่อมาจากไหนพี่ผบทบ
ยาก ยากเลยเหี้ยไม่ได้เตรียมเลย เอากูมาฆ่าได้ไหม
เกมแรกผมอยากได้สักคนหนึ่งเนี่ยผมเลือกดูว่าใครจะต้อง
ใครหน้าโง่ที่สุด โอ้โหไม่เอากูนะอย่าเรียกกูอ่ะเอออย่าเรียกกูอ่ะโอ้โหดูโง่เลยทีนี้
ไม่รู้โง่
ถ้าจะมานั่งมองตาเนี่ยมันไม่ได้ผมจะมีอุปกรณ์ที่ผมนำมาให้คนใบ้ก็คือนี่ครับผ้าปิดตา ผมจะระวังไม่ให้พวกคุณเนี่ยส่งซิกหรือส่งสายตากัน ถ้าผมเห็นว่าใครตุกติกตอบผิด พวกคุณโดน ถ้าคนไหนทายถูกนะครับ ก็จะรับคะแนนไปนะแต่ถ้าทายผิดพูดผิดแม้แต่คำเดียว พวกคุณโดนผมพลทหาร
อ่าได้ครับผบ
ก่อนที่เราจะเริ่มทายชื่อหนังนะครับ ผมมีกล่องจับฉลากมาให้คนใบ้เนี่ยนะครับ ได้จับฉลากก่อน
เรื่องเรื่องของเซียมซีเอาเรื่องนั้นเลย
ตอนเกณฑ์ทหารนะพี่มันจ้องนะพี่
เฮีย
มีเวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ ที่จะใบ้หนังผู้เล่นที่นั่งอยู่นี่จะต้องตอบ
กูพี่ต้องตอบไวๆนะไม่งั้นผมซวยด้วย
สาม สอง หนึ่งไปครับ
ถังเทื่องทีเอถีทิพถ้าทันทัวร์
มัมมี่ครับ เฮ้ย
ถูกไหม
ถูก
ตอบว่าเกมเหรอ
เรื่องนี้เป็นผีดิบ
ผ้าพันตัว
อ๋อผ้าพันตัว
โอ้โหยอดน้องรักเอ้ย
เรื่องนี้เป็นผีเป็น
คนที่สองคนต่อไปนะ โชคดีนะจ๊ะ
ผบบอกโชคดีนะจ๊ะ ไอ้เหี้ยผบยังไม่ มึงโดนผอบอแน่ไอ้เกม อ่ะทุกคนซูมเข้าที่แววตา
แววตาดูสิ้นหวังยังเลยอ่ะ
สามสองหนึ่ง
มองไม่เห็น
เอายังจะบอกไอ้เหี้ยอะไรของกูดิ
ถูกแล้วสามสองหนึ่งจับเวลาครับไป
ไอ้เหี้ยเงียบงี้พวกกูช่วย
ไปไป
ทันแทน ทันแทน
เออนักแสดง
เป็นคนจีน
โดนส้นตีน
เป็นคนจีน
เป็นคนจีน
ยิบมัน
ไม่ถูกครับผิด
อ่าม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 า เออกูเชื่อแล้วติดเออกูเชื่อแล้ว
ต่อ
ทู่ทัน
สู้กัน
ทู่ทัน
ทู่ทัน
อ่าต่อดิมึงแค่แค่นี้กูจะรู้ดิ คนเป็นคนจีนสู้กัน
อ้าวหลุดพูดปกติปะเนี่ย
ใช่โอ้ไปไม่ได้
ตอบตอบวิ่งสู้ฟัด
ไม่ไม่ไม่มึงไปตอบก่อนพิธีกรได้ไงอ่ะเอาโกงโกงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมผมไม่ยอม
ไอ้ส่งสายตาไงรู้
มันมันพูดก่อนนะครับเออ
วิ่งสู้ฟัด
ไม่ไม่ไม่มึงไปตอบก่อนพิธีกรได้ไงอ่ะต้องรอพิธีกรดิรอพิธีกรพูดถูกไม่ถูก
ถูกไง
พิธีกรไม่พูด
พิธีกรด้วยเหรอ
คำตัดสินของผมถือว่าเป็นอันเด็ดขาด
ขอบอกว่าไง
กินพริกครับ
เออจบ
โอ้โหเผ็ดไม่ได้
A few minutes later.
เฮ้ยมีน้ำไหมน้ำไหมคุณทหารนี่เลยอยากให้คนต่อไปเนี่ยเอาใครมานั่งดีตรงเก้าอี้ที่ต้องเป็นคนใบ้
นี่ไงทีมทหาร
ไอ้ซ่า
พลาดเองซะด้วยคุณเชิญครับครับ
ไปเดี๋ยวนั่งนี่เนาะ
ขอครับจอน้องไม่เท่ากัน
ค่อยๆเติมครับ
เติม
ยื่นมือมาเลย
กูอยากกูอยากเป็นผู้ชนะเหมือนกัน
โอเคโอเค
จับเวลาครับเอา
ถังเครื่องที
เอา
ไทย
อุ้ยน้ำลาย
ที่เทียม
เหี้ยอะไร
พี่อะไร
ทัทัเทง
นักแสดงนักแสดง
สื่อเทงเทเท
มันไม่เหมือน
เราไม่เอาทหารใส่สำเนียงอย่างนี้อะไรอ่ะ
แทงแทงทาท่า
ถูกไข่แทง
ถูกแทงที่ขา
ถูกไทย
ถูกใจ
ข้อทีเทียม
พอทิ้ง
แน่ใจแล้วว่าเราทหาร
มึงจะใส่สำเนียง
มึงขอถูกเลยนะดิเฮียทอทหาร
เวลาใกล้หมดแล้วเร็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 วเข้ากินพริกนะพลทหาร
ท่าทา
ท่าทาง
เฮ้ยจะหมด
ถึง
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ไอ้เหี้ยมึงพูดมากูยังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยแม่งท่าทาท่าทาเหี้ยอะไร
เขาให้เปลี่ยนให้เขาทหารมาใส่สำเนียงด้วยใส่สำเนียง
ไอ้เหี้ย
อะไร
พูดปกติเลยอะแบบที่มึงพูดเมื่อกี้เลย
หนังเรื่องนี้
พูดเมื่อกี้
ใส่สูทสีดำ
The Matrix
นักนักแสดงอยู่
เครื่องดี
นักแสดงอยู่อยู่ในแก๊งสามชาติ
ติดตอนเด็ก
อ๋อบริการเหลี่ยม
หน้าเหลี่ยม
มึงไม่บอกว่าถังเครื่องทีแทแทงโชยถังถังถังทกทกมึงพูดถังทกทกเงี้ยเออนี่อ่ะเรียบร้อยเลยครับ
แต่สภาพมึงเหมือนคนกิน
ในนี้ใครฉลาดสุดดูหวยให้หน่อย
ไม่มีเลยไม่มีใครออกเล่นแน่เลย
กูกูกูไม่เลยกู
คนนี้เลยครับอยากให้คนนี้มานั่ง
ได้
อันนี้คุณแต่งตัวไปเลยครับ
มองพยองซุป
ขอให้โชคดีบนอาหาร
มึงอะโชคดีเลยบอก
อันนี้กี่นิ้ว
สองนิ้ว
อ้าวถูกถูกถูก
พวกมึงเหี้ย
อันนี้อันนี้กี่นิ้ว
กำหมัด
อ้าวถูก
อ้าวถูกอีก
สามสองหนึ่ง
ถังถังเทื่องถีเทนถังถี
เป็นหนังผี
ถีเทนแท้ที
ฮะ
ถี
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น
ไปเรื่องได้ไหมติดต่อไปเลยอ่ะ
นี่มามาลงมา
เหลือผมคนเดียวแล้วไม่ต้องเลือกผมบอก
ได้เลยคนสุดท้ายในรอบแรกนะครับขอให้โชคดีพลทหาร
เกมมาสองรอบไหม
ได้อยู่
ไม่งั้นคะแนนมันน้อย
มาพร้อมแล้ว
สามสองหนึ่งจับเวลาครับ
ถังเทื่องถีเทนถังทีน
หนังจีนเอาพูดต่อเลยไม่ต้องรอ
ทาจานทุบที
ยิบบัน
ทา
ถูกต้องครับ
หนังเรื่องนี้
เป็นหนังจีน
เป็นหนังจีน
อาจารย์บุรีอาจารย์บุรีมั่วด้วยกูไม่รู้ตอบไปก่อน
เอามั่วมั่วไม่ได้
แต่ถูกไงมั่วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โหหาเรื่องโดน
บอกว่าตั้งใจ
ต่อในรอบต่อมานะครับ ก็จะวนซ้ำกันอีกรอบนึงเลย
ครับผม
ขอให้โชคดีพลทหาร
ขอไม่กินพริกก็ได้
ง่ายวะง่ายวะ
สามสองหนึ่ง
ถังเทืองถังเทืองทีเทนทุบเทอร์ทีโท
อ่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ทีไททอนแทนทีถัดทันทาเททีทา
ที่ไอรอนแมน
ทีทาไทเทอร์แทน
อ่า
อีกอีกไปเรื่อยๆก่อนดิ
ทวมทีโท
อเวนเจอร์
ยาตอบถูกครับคนแรกนะ ได้คะแนนไปหนึ่งคะแนน
ไหนไหนพูดพูดพูดที่เป็นที่พี่เปิ้ลพูดหน่อยเมื่อกี้
หนังเรื่องนี้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่มีสไปเดอร์แมน
ใช่มีสไปเดอร์แมนมีไอรอนแมนมีกัปตันอเมริกาไปเราไปไอเกมไม่ว่าวนตามเมื่อกี้เลยนะ
ไอ้เกมหมอ
เกมสี่จุดห้า
ไอ้โง่
เฮ้ยไปดูดิกูเห็นแอบดูเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ใครแพ้อุ้มบอลนะ
อ่ะปิดตาปิดตา
ปิดตา
สามสองหนึ่งลุย
ถังเทือทีถัดโททกเทนโททแดง
อุ้ย
เฮ้ยหลุดหลุดรอเด็กหลุดรอเด็กนะ
มันตีปากมัน
ทีหนึ่งทีหนึ่งไปทีหนึ่ง
ถัดเทือทีถัดโททก
ฮะ
หม่ำโจ๊ก
อ๋อขับตุ๊กตุ๊กไปกินข้าวแกง
เอาอีกต่อดิ
เทนโททแทง
องค์บาก
ผิดตอบผิดนะพลทหารเปอร์
ถูทุโท
เอาต่อ
หอแต๋วแตก
ผิด
เขาบอกเขาบอกหม่ำแสดง
มึงดูว่าไหนดิ เฮ้ยเหี้ยเขาบอกขับตุ๊กตุ๊ก
เริ่มเอา
ถัดโทโทแต่โทเธอ
เออเดี๋ยว
ถูทุตา
เดี๋ยวหยุดหยุดพูดถอดทหาร
เออพูดเด็ก
เมื่อกี้เมื่อกี้
เอาทูทูทู ไอ้เหี้ยไอ้ตัดสูฟุตก็ไม่ใช่
เร็วเร็วเวลา
เรื่องอะไรวะ
คู่แรก
ผิดครับอ่ะมา
กลับด้านดิตุ๊ดฟัดตุ๊ด
ลมต้องตอบแล้ว
เรียกจิ๋ม
สองสูบกู้โลก
ผิด
ป่วยเลย
เอาเลยพี่ทั่วหน้าเลยก็ได้
ไม่ติดเกม
ผมว่าเพื่อนไปเลย
ไหนพูดใหม่ดิ
ถูทุทีถูโทโท
หม่ำจกมก
มีโหน่งไหม
ถูทุทู
เป็นคนแสดงมึงพูดเหี้ย
ถูทุตา
ฮะ
ถูทุตา
ถูกทุกตา
เอาอีกทีไหมอีกทีอ่ะ
พูดที่อะไรวะ
เวลา
ไหนมึงพูดดิ
หม่ำจกมก
เป็นคนแสดง
แสดงอยู่ทุ่งนา
อยู่ทุ่งนา
แย่โอ้ย
กูตอบแย่แน่เป็นกันเลย
ถูทุเธอ
เป็นกระเทยไง
มึงก็บอกว่าเถียงทาย
เอาทุ่งนาก่อนทุ่งนาไม่ได้
มึงก็พูดไปอย่างอื่นดิแต่พริก พอ
เป็นไงเป็นไง
เนี่ยเราก็ไปสลับที่เลยนี่มึงจะไม่เอาคะแนนหรือไงวะมึงตอบมึงไม่ให้เก่งๆ
ได้ได้ได้
สามสองหนึ่งเอา
ถังทึ่งทีเทนทุนทน
เป็นหุ่นยนต์
ทาฟอร์เมอร์
ถูกครับ
ใช่อันนี้คือมั่วเลย
หุ่นยนต์
เป็นหุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์นะ
robot ก็ได้โคตรมั่วเลยตอบไม่เอาเนื้อเรื่องเลย
ไม่ได้มั่วครับ
มั่วมั่ว
อันนี้ตั้งใจครับ
ไม่เอาไม่เอาคะแนนไม่ให้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินพริกกินพริก
คนต่อไปครับมาเลย
กินพริก
เริ่มครับ
ถังเชือกทีทาง เฮ้ยมันจะเสียเวลาถังเชือกทีทางเทกทิงทะทู
นางเอกสักแท็กทู
ทางเทกทิงทันทู
นางเอกกินปลาทู
ทางเทกทิงทัทู
ที่อะไรเอาอย่างอื่นดิ
ดิมแท็กทู
ไม่ใช่
เทนเทมเทนเทมเทนเทมนะ
เป็นเกมนะ
เทนเทม
เออ
เกม
ฉลาดเกมโกง
ทิง
ผิดเดี๋ยวอยู่
ทิง
ครับเดี๋ยวครับดิวตอบผิด
รู้แล้วรู้แล้ว
อยากมีเขา
โอ้ย หน้าสวยไร้สิว
ต่อครับต่อเลยไม่ต่อเลย
ขอตะวันเดอะฮังเดอะฮังเกอร์เกม
ถูกถูก
จะนางเอกยิงธนูเป็นเกม
ใช่ครับ
นี่
ทางแท้จะถอดท่าทีถ่ายท่า
ฮะ
ถ้าถ้าถอดท่าทีถ่ายท่า
มีอะไรบ้าง
ขอบอไปท้ายบล็อกเลย
รู้เลยเรื่องอะไร
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
ถังเทืองทีเทนทะเทยทั้งทุ่ม
ตอบสามสอง
ขอแต่แต่
ถูกต้องครับ
โมคะมั่วมั่ว
ไม่คือ
มั่ว
เมื่อกี้เออใช่ใช่มีอยู่สองเรื่องที่คิดว่าจะตอบจะตอบสตรีเหล็กด้วยซ้ำแต่เลือกเลือกไปหอแต๋วแตก
นี่มันหมดเวลาแล้ว
หากเธอคิดทำยัง
กล้องนี้กล้องนี้
อ๋ออันนี้มึงใหม่เนี่ย
ขอโทษครับ
เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปในรอบสุดท้ายกันครับ
ไวจัดเลยแบบไวจัดเลยนะ The Matrix
รีเบรีเบ
ไม่
อ๋อย้อนเหรอ
อันนี้ดูย้อนอยู่ อุ้ยได้แต่คนจะเคยดูหรือเปล่า
สามสองหนึ่งเอ้า
ถังเทืองทีเกี่ยวทับทนทีไทย
ผมลงครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ยได้เหมือนกัน
หากเธอคิด
ได้คะแนนคะแนน
แค่นาทีไทยยกเหรอ
ไม่
เออ
ไม่
มันอยู่ไม่กี่เรื่องครับ
ไม่ได้
ได้ครับ
มึงไม่ตอบเลยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยคะแนนเขาสี่แล้วล่ะ
ไอ้พวกเอก
ตอบไม่ได้เลยกูเห็นนั่งนั่งก่อนมึงรู้เหรอเรื่องอะไร
รู้
รู้ว่าเรื่องอะไรกูกู
มันมีมันมีผมลงแบบเปิงมางที่คิดไว้อะ
เปิง เออเออระนาดเดี๋ยวก็มีระนาด
ไม่อะเปิงมาง
เออตี
ไม่ไม่เปิดมาเรื่องเหี้ยอะไร
เปิงมาหนังผี
ไอ้เกมามึงอย่าพูดเยอะ
ทำมาเลยทำมาเลย
โอ้ยยี่นี่อีกแล้วจะร้องเพลง
เออ
ได้เคยดูพี่ว่าเราเคยดู
ไม่เคยดูแต่พอรู้ว่าเป็นไง
ไปได้ใช่ไหม
ได้ได้
โอเคเริ่มนะครับสามสองหนึ่ง
หาเทือทีถูทายโทเทียน
ฮะ
อ่า
เทนอาถี
เออ
ตัวไทยตัวแทนเป็นหนังผี
เทนเทค
อ้าว
เด็กหอ
เอาถูกต้องครับได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วพี่อาร์ตครับ
เก่งเก่งอันนี้อันนี้มึงไม่ดี
แล้วตัวตายตัวแทนเป็นเด็กผมไม่
ไม่อะไรอะไรเนี่ยเขาบอก
เออผีหนังผีโรงเรียน
อ๋ออยู่ในโรงเรียนผมได้ยินเป็นตัวตายตัวแทน
โอ้ยตายแล้ว
มองกระดาษกันหมดเลยเคเนี่ยกูเห็นมองกระดาษกันหมดเลย
ไม่ผมมองไม่เห็นไง
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
ถังเทือที
ทำเสียงด้วยเสียงเด็ก
ท้าทูทูไถ
ฮะอ๋อ
ทูทูไถ
ช้างกูอยู่ไหน
ตอบดิ
ไอ้ช้างกูอยู่ไหน
ผมตอบต้มยำกุ้งครับ
พี่เอ้าแล้วกูตอบพี่ช้างกูอยู่ไหนเอ้าตายควาย
ยังเถียงอีกนะกูก็
ที่ไหนไม่ใช่
กูหันไปอ่ะกูรอมันตอบเลยตอบนั่นแหละช้างกูอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหน
ตอบดิ
ไอ้ช้างกูอยู่ไหน
ผมตอบช้างกูอยู่ไหนโอ้ยแม่
เย้ย
กูก็หันไปคิดว่าจะตอบก็ช้างกูอยู่ไหนไงเออเอ้าเคียก็มันผิดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ต่อไปเลยครับผม
ทักเอถอหู้
ต่อสู้เก่ง
ท่า
เก่งมาก
อ่ะถูก
ไม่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 
แล้วช้างกูอยู่ไหนมึงไม่เหี้ย
นี่เอาหาพ่อช้างกูอยู่ไหน
ไม่เรื่องเหรอจำไม่ได้ไม่เคยดู
โอ้โหอันนี้เขาตามหาเสียงพระองค์
เหรอโอ้ผิดเรื่อง
ไอ้เหี้ยช้าง
เอาดิ
โอ้ไม่งั้นตอบเมื่อกี้กูก็ถูกอีก
พร้อมนะนี่กี่นิ้วผมชูกี่นิ้วครับ
ตลกเหี้ยเลย
เอา
ขอโทษครับบอก
เอา
สามสองหนึ่งเอาจับเวลาครับ
ถึงทวนทีทูถูทดทวนทีถึง
แสบสนิทสายหน้า
เอาถูกเปิ้ลได้หนึ่งคะแนน
อะไรกวนตีนกูอ่ามันเป็นคำพูดของในหนังครับ
เนี่ยเอาแบบนี้เล่นเล่นต้องเล่นแบบนี้ดิ
ลูกอันนี้คนสุดท้ายไหมนี่บอกห้าคะแนนนะ
ไม่เอา
อื่นดิมองไปทางกล้องดิหลับตาโชว์กล้อง
จิ๊บจิ๊บ
โอ้
อ่ะปิดตา
ผมช่วยได้กี่นิ้วฮะ
ห้า
ผิดแล้ว
อ้าวผิดโอ้ย
กระโดด
ผิดก็โดน
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
เทนทุบเทอร์ทีโอ
อ่ะหลุดหลุดหลุดเลยครึ่งก่อนแล้วค่อยรับใบต่อเดี๋ยวใบไม่ได้ต่อเลยใบต่อเลย
ถังเครื่องทีเทนทุบเทอร์ทีโท
เอออ่ะต่อต่อ
แทงทุมแทงทุม
ผมก่อนอยู่แล้วอ่ะเห็นเปล่า
เออเปิด
ครับ
ถูกครับผม
กูไม่น่าเลย
บวกห้าคนนี้บวกห้า
จบไปแล้วครับสำหรับเกมทายหนังด้วยตัวทอทหารผู้ชนะที่มีคะแนนสูงสุดเนี่ยอยู่คนหนึ่งนะครับได้แก่พลทหาร อาร์ครับผม
กว่าจะบอก
ชนะชนะเลย
ได้คนชนะของผมครับ
เป็นเป็นที่ไหน
คนแพ้นะครับที่ไม่ได้เป็นที่หนึ่งเนี่ยต้องโดนทำโทษผมขอไปคิดก่อนว่าเอาพวกคุณเนี่ยไปทำอะไรกันดี
โอ้โหนานเลย โอ้โหรอคิดอีก นานเลยทีนี้ โอ้โหเราขอบอกนานเลยมึงไม่ได้แดกน้ำอะไร
อ๋อผมคิดออกแล้วว่าจะทำโทษพวกคุณยังไงดีนะบทลงโทษของเรานะครับก็จะให้ผู้ชนะที่เป็นที่หนึ่งนะครับเป็นผู้ยิงเป้ากับผู้แพ้ทุกคนเลยบทลงโทษจะเป็นไงนะไปดูกันครับ ลุยเลยครับ
หยุด เฮ้ย
เอาอีก
เนี่ยกูว่ากูแน่
กูแน่เลยเสียงเหมือนกูเลย
โอ้ย
ไม่ใครวะบอกอยู่ไหม หยุด
โอ้โหลูกเหี้ยแม่ง
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย ไอ้แย่มึงถอดเท้าออกเลย
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย
หยุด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 
บอกเล่นสัตว์รอดเหรอ รอดเหรอ
นี่เป็นคนสะใจเลย
เอาเอา
นะ
ไม่กลัวเลย หยุด
กูแน่
อุ้ย
ใครวะโดนเอง
เฮ้ยเสื้อตัวใหญ่เหรอ
จบไปแล้วนะครับสำหรับบทลงโทษของเกมเกมนี้นะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่นะครับสี่แยกซอยเจ็ดในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย